มาครับผม Honda City เก๋งนางฟ้าครับผม งามๆ สีดำรถบ้านเข้าไม่สภาพสวยๆเบิ่งครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ งวดผ่อนหกพัน บาทตลอดสัญญา เบิ่งค่านงค่าหนาครับ ฝากระโปรงเดิมหมด เครื่องเดิมๆ เครื่องแห้งๆระบบความปลอดภัยโดยเบรก เอ บี เอส จบศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับผม มาพร้อมกับแม็กจากโรงงานครับผม ด้านนงด้านในพวงมาลัย multifunction ไม่แสนหาครับผม เบิ่งดิตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด รถรับประกันเลย รถบ้านเจ้าของป้ายแดงมือเดียว ไม่เคยติดกงติดแก๊สนะครับ มาพร้อมกับท่อแซดอีกหนึ่งใบนะครับ จบศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีน้ำมันหนึ่งคันเอาส่วนลดไปอีกสองหมื่นบาทกับ Honda City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบสี่ ครับผมเออสิบสอง ส่วนลดอีก สองหมื่น บาทครับผม แคปหน้าจอเสี่ยยะเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท ผู้ใดมาผู้ใดชอบ แอดไลน์เสี่ยยะมามีแอดน้ำหนา วาย เอ เอ เก้าสี่ห้าเสี่ยยะจัดให้สีซื้อสีขายรถยนต์มือสอง คิดพ่อซื้อนี่ไว้ด้วยครับผม แจ๋ว